อย่าพากันบอย
I'm in your eyes, swimming in your sky. Never been this high or this high.
มึงอะชวนกูมาแม่หน่วยชวนผมมาแม่
You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright.
มึงนั่นแหละ <laughs>
You know I'm so much stronger when you're touching me. I got what I can't handle.
สวัสดีครับ FC ของช่องไปกับหมีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทัยธานีนะครับ กำลังจะเดินทางไปเที่ยวเขื่อนระบำ ระยะทางจากตรงนี้ก็ประมาณ 70 กิโลครับ อันนี้สมาชิกนะครับ ฟอร์ซ่าขาวเราก็มาแล้วครับ หลังจากประสบอุบัติเหตุไป ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเที่ยวกันแล้ว มีหมี คันหนึ่งคิดคันหนึ่งแล้วก็ รถวิทยวัฒน์อีกคันหนึ่งนะครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye กล้องเลย มึงไม่รู้งานเลย ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางกัน ตอนนี้อยู่เส้นหน้าโรงพยาบาล อุทัยธานีนะครับ เส้นทางที่เราจะใช้เราจะไปเส้นหนองฉางบ้านไร่นะครับ ระยะทาง 70 กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงตี 1 ชั่วโมงถ้วนเลยครับ เดี๋ยวเราไป เติมน้ำมันเพิ่ม ตอนนี้น้ำมันเหลืออยู่ ครึ่งถังนะครับ ก็เดี๋ยวเติมให้มันเต็มถังเลยว่าเดี๋ยว วิ่งกลับอีก ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มเลยครับ ครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปตท.โคกหม้อ อยู่ในอุทัยธานีนะครับ ในธานี เอา เต็มถังครับ 20 เติมไป230นะครับ 220 104เติม E20 มาอีก230 บาทครับ เอาครับ ครับพร้อมเดินทางแล้ว กาแฟไง จุดหมายวันนี้เราจะไปไหนกัน
ทับเสลาครับ
อ้าวทับสะเหลา กับไอ้เขื่อนระบำ ที่เดียวกันปะ อ้าวเหรอ <laughs> กูก็งง
คือมันมีสองชื่อไง
อันนี้รถ ทำอะไรมาใหม่นะโอ้โหทำไมสวยกว่าเดิมเยอะเลยอะ
รถเดิมๆครับ
เดิมๆ <laughs> ไม่ทำแข้งสีชมพูเลยนะมึงอะ ร้อนไหมครับ กลับไหม
จอดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด
เติมน้ำมันนะเด หน้าหลุดจิ๊บหายเลย นะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เวลา บ่าย 2:56 นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปนะครับ เขื่อน ระบำหรืออีกชื่อหนึ่งคือ เขื่อนทับสะเหลานะครับ ระยะทาง70 กิโลเมตรนะครับ ออกเดินทางกันเลย เราก็จะวิ่งไปเส้นหนองฉางนะครับจากตัวเมืองอุทัยธานีนะครับ วิ่งเร็วไม่ได้เลยครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าเขา มีทำทางเป็นช่วงๆนะครับ เลนก็เป็นทางเลนสวนนะครับค่อยๆไปครับไม่ต้อง ขี่กันเร็วมาก ครับตอนนี้เราก็ถึงเขตของ หนองฉางแล้วนะครับ ตรงขวามือผมนี้ก็จะเป็นโรงเรียนหนองฉางวิทยานะครับ ก็เราก็ตรงไปอีก พอเจอไฟแดงครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปเส้นลานสัก ใช่ไหม น่าจะนะ ผมจำไม่ได้ เพราะไม่ได้เปิด Google Map ด้วย เส้นนี้เราเคยประสบอุบัติเหตุนะครับ เพื่อนผมขับชน ไม่เรียกว่าเพื่อนผมชนเขาหรอก มันเป็นแบบว่าคนแก่เขาขับตัดหน้าครับ เขาอยู่เลนซ้ายสุดแล้วเขาก็ข้าม เขาจะข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะมาปะยางนะครับ มันจะมีร้านปะยางอยู่ เดี๋ยวนะ ตรงไหนนะ โอ้ ตอนนี้เขาทำทางนี่น่าแน่เลยตรงนี้ครับ ก็ชนกันบริเวณตรงเนี้ย ตรงข้ามร้านปะยางนะครับ เขาจะข้ามเอายางมาปะ แต่พอดีไปข้ามมาแล้วก็มาจ้ากับรถเพื่อนผมที่วิ่งอยู่เลนขวาข้างในครับ ทำให้ชนกัน ขับรถก็ระมัดระวังกันนะครับ บางทีเราระวังแล้ว แล้วก็คนอื่นเขาไม่ได้ระวังนะครับ ความประมาทนะครับ มันก็ทำให้ชนกันได้นะ เราคิดว่าเราขี่แบบระมัดระวังแล้วนะ คนอื่นมาทำให้เราชนเขาอีก ก็ไม่เรื่องก็ยังไม่จบนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะครับ เพราะว่าลุงก็ยังไม่หายดี เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราออกมาจากตัวเมือง ตัวอำเภอหนองฉางนะครับ ครับ เดี๋ยวจอดรอไฟแดงกันสักแป๊บหนึ่ง ร้อนมากเลย เมื่อเช้าโคตรหนาว ตอนนี้รู้สึกร้อนแล้วครับ เดี๋ยวตรงไปเส้นลานสักเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ หน้าแล้ง มันจะดูไม่เขียวเลย ไปแล้ววิทยวัฒน์ตัวแรง ตอนนี้เข้ามาในเขตลานสักแล้ว จะรู้ได้ไงว่าอยู่ในเขตลานสักครับ ดูสองฟากทางครับ มันมีต้นสักอยู่ นี่นะครับ เขตลานสักที่เขาว่าต้นสักเยอะ ถึงได้ชื่อว่าลานสักนะครับ ครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลย คนก็มาเที่ยวเยอะนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวมากเลย แหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ดูครับชายเขา บรรยากาศ ดูบรรยากาศสักก่อน ก็คิดเอาครับ ถ้ามันเขียวชอุ่มมันจะสวยขนาดไหนทุกคน โอ้ยเย็น เย็นมากเลยนะครับ รู้สึกได้ว่าเย็นมากเลย นะครับ เป็นเส้นที่อยู่ข้างภูเขาเลยนะ ภูเขาหินปูน ครับ อยู่ตัวเมืองลานสักแล้ว ครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ อีก 16 นาทีก็ถึงแล้วนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับทุกคน นี่เหรอสมาชิกของเรานะครับ คันนี้ก็จะเป็นพี่หมีนะครับ ช่องทศพรเที่ยวทั่วไทยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรถ พี่สมคิดนะครับ คนหล่อสมคิด เด็กเขาเยอะจริงๆนะคุณสมคิดนะผมอิจฉาจริงๆเลยครับ โน่นวิทยวัฒน์ไปโน่นแล้วครับ ยางไหม้ครับกำลังห้าวครับ เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ถูกหวยเจอกันแน่ ใช้ยางเก่าไปก่อน <laughs> ท่อแต่งบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยมีแรงนะครับ เวลาออกตัวเราจะเร่งแซงเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับ แต่ว่ามันก็ มีทั้งดีทั้งเสียครับ ข้อดีก็อาจจะระบายความร้อนได้ดีกว่าท่อเดิม แต่เรื่องการ อัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามัน drop ลงเยอะเลยนะ เหมือนมันบิดไม่ค่อยไปครับ มันต้อง สร้างรอบอะครับ พอได้รอบมันถึงจะไปได้ อย่างท่อเดิมเนี่ยเราก็เติมมันก็ไปเลยอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ใครอยากใส่ก็ใส่ ส่วนผมก็ยังใช้ท่อเดิมอยู่ เพราะว่าบางทีนะเราอยากไปเที่ยวพวก อุทยานพวกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เงี้ยเขา ไม่ให้รถท่อดังเกิน 95 เดซิเบลเข้านะครับ มันก็จะ อดนะครับ ถ้าเราไปแล้วใส่ท่อแต่งไป แบบถ้าเราไปแบบตั้งใจอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนท่อเดิมไปครับ ใส่ท่อเดิมไป หรือไม่ก็หาจุกลดเสียงใส่เอา ก็ลองดูครับเพื่อนๆ ใครชอบก็ หาใส่ได้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวขอเดินทางต่อครับ อีกประมาณ 9 กิโลเมตรนะครับ จะถึงแล้ว นะเดี๋ยวข้างหน้านะครับ อีก 400 เมตรก็จะถึงทางแยกเข้าเขื่อนระบำแล้ว <coughs> นี่ครับ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับสะเหล่านะครับ เดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปเล่นในเขื่อนนะครับ ห้ามผ่านตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะกางเต็นท์ได้นะครับทุกคน เขื่อนระบำ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่บริเวณสันเขื่อนนะครับ ของอ่างเก็บน้ำ ทับสะเหล่านะครับ นี่ก็สมาชิก นี่รถเราครับ ถ่ายรูปกันนะครับ
จริงๆมันต้องรอให้เย็นกว่านี้สักหน่อย
มึงจะบอกแม่กูว่าไงฮะ
มึงเอาชวนกูมาแม่หน่อยชวนผมมาแม่
มึงนั่นแหละ
ไอ้จัด
เขาจะไม่ให้กูคบพวกมึงแล้วนะมึงจำไว้นะ
แล้วจะมีคนคบมึงเหรอ
เฮ้ยมีดิ มีสาวเว้ย
โอเคครับทุกคน
มี
จอดเต็มเขื่อนหมด
เท่เหมือนกันนะ แบบนี้
เอาถ่ายรถกูยังไง
จะจอดอย่างนั้นน่าจะถ่ายทำไมก็ไม่รู้
มองไม่เห็นเลย <laughs> จ้าเอ๋ หล่อจริงๆนะ
เสื้ออะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้ว่ะ
ยังฝา
เสื้อแขนยาว ข้างเริ่มดังแล้ววะ ต้องล้างแล้ววะ ครับคุณวิทยวัฒน์กำลังจะถ่ายรูปให้พวกเรานะครับ คันดำมันแหลมอย่างวะ มันแหลมออกจากไง ตอนเย็นน่าจะสวยนะเพราะเดี๋ยวเราขี่เล่นไปนู่นกันเลย ไปครับขี่รถเล่นบนสันเขื่อนกัน กูต้องไปไหมเนี่ย เฮ้ยถอยถอยจะผ่ากลาง จะผ่ากลางถอย <laughs> อ๋อมาแรง ตอนนี้ผม ยืนถ่ายอยู่นะยืนอยู่บนรถแล้วก็วิ่งอยู่ ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นนะประตูน้ำอะ ที่จะเปิดลงไปโน้น หุ้ยหน้ากลางเต็นท์นะทางล่างโน้นนะ อันนี้มันน่าจะมีทางออกไป ทางเส้นอื่นได้เนาะโอ้ยนู้นเขามากางเต็นท์กันนะครับทุกคน สวยมาก มีน้องแพะน้องวัวด้วย เหมือนว่า แถบนี้น่าเป็นจุดกลางเต็นท์หรือยังไงนะทุกคน หรือไม่เขาก็มาตกปลากัน คงมาตกปลากันนะครับสุดแล้ว ก็สันเขื่อนก็จะสุดเขตแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราวนกลับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เอ้ยแต่ร้อนมากเลยครับ น่าจะย้อนแสงนะ เดี๋ยวก็คงไม่อยู่ถึงพระอาทิตย์ตกนะครับ ไอ้ พี่หมีเรากำลังถ่ายรูป น้องฟ้าให้เรานะครับ
ไปกลับบ้านมึงอะ
ก็ ปิดคลิปให้หน่อย
ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ตบพแรงเลยครับ เจอกันใหม่ครับ น่าจะสิ้นปีเลย เก็บตังค์ก่อน
โอ้ยไม่เกินเดือนหน้า
bye bye
I'm marvel in your eyes, swimming in your sky. Never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. I power I can't handle, but I know I need one look and I surrender. You're why my heart beats from day one to forever. You'll be saving me. You'll be saving me. You'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. I power.